สวัสดีครับพบกับแอดมินแทนนะครับผมกับแนวทางหวยมาเลย์วันนี้นะครับวันอาทิตย์ที่ 5 มีนาคม เมื่อวานนี้ออก2 7 7 4 2 4 7 เด่นนะครับมาเลย์วันอาทิตย์เด่น 4 1 4 มา 40 ครับ 45 49 นะครับ 41 42 1 มา 10 15 นะครับ 19 12 หลักร้อยหวยมาเลย์วันอาทิตย์ 3 ครับ 341 นะครับ 340 345 349 342 310 ครับ 315 319 312 วันนี้เน้นไปที่ 41 นะครับ 40 10 3 ตัวชุดเน้นก็ 341 340 310 สำหรับแนวทางหวยมาเลย์วันอาทิตย์ที่ 5 มีนาคมก็ ใครชอบก็ตามนะครับ ไม่ชอบก็ผ่านครับ ขอให้โชคดีครับ 3 ตัวแตกครับ